สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตความรักให้กับเพื่อนๆชาวเมษประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอเริ่มที่คนโสดนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ เราได้สี่ถ้วยนะ Tower แล้วก็7เหรียญสำหรับเพื่อนๆชาวเมษบางคนนะคะก็มีความรู้สึกว่า มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ ก็รู้สึกว่าสำหรับชาวเมษบางคนเนี่ยอาจจะเคยลงทุนลงแรงไปกับความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งซึ่งเราคาดหวังมากๆว่ามันจะผลิดอกออกผล อย่างที่เราแบบลงทุนลงแรงไปนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้มันมีการถล่มแล้วก็แยกย้ายกันไปนะคะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปเนี่ย มันก็พังทลายลงทั้งหมด ซึ่งมันทำให้เราเกิดภาวะของความเบื่อหน่าย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะเหมือนคนที่ เหมือนหมดไฟอะหมดหวังในเรื่องของความรักนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูซินะคะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ Knight ถือเหรียญนะคะ The Wheel of Fortune อุ้ย The Lovers นะคะ ก็รู้สึกว่าสำหรับชาวเมษที่เป็นคนโสดนะคะเราเนี่ยไปโฟกัสในเรื่องของการงานเลย แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า มันกำลังไปได้ดี บางคนมีโอกาสนะคะในการเริ่มงานใหม่ๆ หรือว่าเริ่มโปรเจกต์ใหม่ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าย้ายสายงานก็เป็นไปได้ แต่ว่าในจังหวะที่เราไม่ได้สนใจเนี่ยแหละค่ะ เรากำลังจะได้เจอพลังงานเนื้อคู่นะคะ เดี๋ยวกวางขอดูหน่อยนะคะ The Lovers <laughs> เหนือนะคะ The Lovers นี้นะคะ เขาคือใครนะ เขาเป็นหนึ่งดาบ เด็กถือดาบ คนคนนี้ก็รู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะได้เจอจากสายงาน เป็นคนที่เราไม่ได้คิดได้ฝันว่าเราจะได้เจอ อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันมากๆ อาจจะได้บังเอิญเจอกันกับจากการทำงาน คนคนนี้ มันชัดจริงๆอะนะว่ามาจากการงาน อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ๆที่เราไปทำนี่แหละทำให้เราได้ไปเจอคนคนนี้ แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขาทำให้เหมือนแบบ เหมือนทำให้เราเปิดมุมมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเลยนะคะ เป็นแบบ the whole new world นะคะ ก็คือแบบ มันเปลี่ยนไปอะมุมมองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หลังจากได้เจอคนนี้มันเปลี่ยนไป ขอดูหน่อยนะคะว่า อนาคตอันใกล้สำหรับชาวเมษนะคะ ที่เป็นคนโสด The Fool การเริ่มต้นใหม่นะคะกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว มันการเริ่มต้นใหม่ที่ มันเขาเรียกว่าไงดีอะมันมีความ ใส่ใจที่จะลงทุนลงแรงกัน ชัดเจนมากๆนะคะว่าคนคนนี้น่าจะมาจากทางสายงานอะแล้วก็เหมือนกับเราและเขาเนี่ยเหมือนเติมไฟในเรื่องของการงานให้กันด้วย เขาอาจจะช่วย support เราได้ เช่นกันเราก็อาจจะช่วย support เขาได้ แล้วก็รู้สึกว่าลึกๆในใจเนี่ยเรายังมีความ มันยังมีความรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าความเสียใจจากสิ่งเก่าๆที่เราเคยรู้สึกว่า มันไม่ประสบความสำเร็จแต่ก็รู้สึกว่า พลังงานใหม่ๆตรงนี้ค่อนข้างที่จะมี power มากกว่า ซึ่งโอเคล่ะเราอาจจะยังมีความไม่พอใจลึกๆอยู่ในใจ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเพื่อนๆจะก้าวข้ามผ่านไปได้ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะ หมายถึงว่าบาดแผลตรงนี้หรือว่าความรู้สึก แย่ๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ไพ่คำแนะนำชาวโสดนะคะ9ถ้วย อู้ 6ไม้เท้าแล้วก็5เหรียญ ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ใครที่รู้สึกว่าภาวะการเงินของเราไม่ค่อยลื่นไหลเลยดูฝืดเคืองเพื่อนๆกำลังจะประสบความสำเร็จ และมันจะนำพามาซึ่ง <laughs> มันจะนำพามาซึ่ง ความสมบูรณ์ ความสุข รวมถึงการเงินด้วยนะคะ แล้วก็ เรากำลังจะอยู่ในจุดที่ใครๆก็รู้จัก ใครๆก็ ถ้าพูดถึงแบบสมมตินะ สมมติกวางเป็นชาวเมษนะคะ ถ้าพูดถึงกวางก็ต้องรู้เลยว่าแบบ กวางเก่งด้านไหน แบบเชี่ยวชาญด้านอะไร แล้วก็แบบมันดูโดดเด่นไปหมดเลยนะคะ ในสายงานที่เราทำนะคะ เป็นอยู่ในจุดที่เรากำลังจะได้เฉิดฉายนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมษที่เป็นคนโสดนะคะ เดี๋ยวเราค่ะจะไปต่อกันกับคนที่มีคนคุยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาต่อกันกับ คนที่มีคนคุยค่ะ อดีตที่ผ่านมา สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ The World ค่ะ Strength แล้วก็ Queen ถือเหรียญ ก็รู้สึกว่าพลังงานของคนที่เราคุยด้วยอยู่ตอนเนี้ย คนคนนี้เขาเปิดโลกให้กับเรานะ ชาวเมษนะ แล้วก็ เขาทำให้เราเห็น มุมที่ทั้งด้านเข้มแข็งของเรา แล้วก็ด้านอ่อนแอของเรา คือเขาเรียกไงเดียเขาเป็นคนแงะทำให้เรารู้ว่า มุมที่อ่อนไหวของเราอะคืออะไร แล้วมุมที่เข้มแข็งของเราคืออะไร ซึ่งก็รู้สึกว่าเพื่อนๆรู้สึก มันรู้สึกดีอะมันเป็นความรู้สึกดีที่ว่าคนคนนี้เขาทำให้เราเหมือนได้อยู่กับตัวเราเอง ที่เป็นตัวเราจริงๆ ทำให้เราเข้าใจตัวตนของเรามากขึ้น เขาเหมือนคนที่มาเปิดโลกเราอะ เหมือนแบบ ปิ๊ง <laughs> ทำให้ชาวเมษเนี่ยมีมุมมองในเรื่องของชีวิตแล้วก็ความรักเนี่ยที่เปลี่ยนไป แต่มันเป็นความเปลี่ยนไปที่ มันรู้สึกดีอะ เหมือนเราได้เห็นข้อดีข้อด้อยจุด ข้ออะไรนะ ข้อดีข้อเสียของตัวเองนะคะ อุ๊ย ทำอย่างนี้แล้วหัวเหม่งนะคะ เอาลงมา ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ คิงถือไม้เท้านะคะ ว้ายควีนถือไม้เท้าและเด็กถือเหรียญในช่วงกรกฎาคมจะเป็นช่วงเวลาที่เบ่งบาน ความรักอิ่มฟู ฉันเป็นของเธอเธอเป็นของฉัน เราเป็นคู่กันตั้งแต่ชาติปางไหน ความสัมพันธ์มันเต็มไปด้วย passion เร่าร้อนสู้ซ่า ความรักก็มีความหลงก็ยิ่งมาก มันแบบ เพื่อนๆอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเหมือนกันก็ได้นะคะ แต่ว่ามันคือมีทั้ง passion แล้วก็มีทั้งแบบความจริงใจ ความแบบ ความเป็นเด็ก ความใสๆ ในบางจังหวะก็ passion เร่าร้อนนะ แต่บางจังหวะก็แบบทนุถนอมซึ่งกันและกัน ก็ไม่รู้จะเปิดอะไรให้ชาวเมษที่มีคนคุยเนี่ยพลังงานมันดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเขารู้สึกไงกับเราบ้าง ไว้ The Wheel of Fortune เขารู้สึกว่าพรหมลิขิตบันดาลชักพาตื่นตื่นคือไม่ต้องเปิดอะไรเยอะแล้วเขารู้สึกว่าเราเนี่ย เป็นคนที่ฟ้าส่งมาให้ ฟ้ากำหนดให้ฉันนะคะก็จำเนื้อเพลงที่ถูกต้องไม่ได้ ขออภัยก็ลองมั่วนะคะ ดูซิอนาคตอันใกล้นะคะ สามไม้เท้า เด็กถือดาบและเด็กถือไม้เท้า ความสัมพันธ์เนี้ยมันเต็มไปด้วยประสบการณ์ใหม่ๆที่เราจะได้ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกัน แล้วยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ ยิ่งรู้จักยิ่งอยากรู้จัก ยิ่งแบบ อยากค้นหาสิ่งที่มันแบบ คือมันมีอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ตลอดเวลา เราเห็นอนาคตร่วมกัน มันสนุกที่ได้ไปทำกิจกรรมใหม่ๆ มันสนุกที่ได้มี topic ในการพูดคุยใหม่ๆ มันมี passion ทุกอย่างมันแบบ มันดูแบบปะทุ มันดูเร่าร้อน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งคุยกันไม่นานก็ได้นะคะ เพราะความรู้สึกว่ามันแบบ ไม่รู้จะใช้นิยามว่าอะไรนะคะ แต่ว่ามันมีความรู้สึกที่แบบมันดูตื่นเต้นอ่ะ มันตื่นเต้น มันรู้สึกว่า มันกระดีกระดา มันแบบ มันลันลากับการที่ได้เจอกัน ได้พูดคุยกัน ได้ทำกิจกรรมด้วยกัน ได้ไปขี่จักรยานดำน้ำดูปะการังอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ให้ไพ่คำแนะนำของชาวเมษที่มีคนคุย เห็นไหมใบเดียวพอคนคนนี้คือ the whole new world จริงๆ ร่วมเรียนรู้ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆไปด้วยกัน แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้จะทำให้เพื่อนๆ ก็ไม่รู้นะว่าสุดท้ายเนี่ย เราและเขาเนี่ยจะเป็นคนสุดท้ายของกันและกันหรือเปล่า แต่มันจะเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเนี่ย ก้าวข้ามจุดที่เราเคยยืนอยู่ ทำให้เราเป็นคนที่มีประสบการณ์ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมากๆเลย จากคนคนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมษที่มีคนคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับชาวเมษที่มีคู่ค่ะ มาค่ะ เรามาต่อกันกับ คนที่มีคู่ค่ะ อดีตที่ผ่านมา Chariot หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ Justice สำหรับชาว เมษที่มีคู่บางคนนะคะก็มีความรู้สึกว่า บางคนเนี่ยอาจจะมีประเด็นปัญหากันบางอย่างในอดีตของอดีตแต่มันได้มีการวนกลับมาใหม่เป็นการที่เหมือนกับสร้างความมั่นคงกันขึ้นมาใหม่หรือว่ามีการให้ความยุติธรรมกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันกลับมาเบ่งบานชุ่มชื่นเป็นเหมือนหนึ่งถ้วยนะเป็นเหมือนความรักที่เติมเต็มกันน่ะเพราะว่ามันได้ผ่านการที่แบบ มันมีการตัดสินกันมาแล้วมีการวนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันแบบสดใสใช้ไรกว่าเดิมนะคะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ 7ไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าและ7ถ้วยก็มองเห็นว่าเรื่องในใจเนี่ยมันยังมีความ กลัวอยู่นะแล้วมันก็มีความแบบ หวั่นไหวแล้วก็สับสนอยู่บ้างในบางครั้งว่า มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกไหมมันจะมีปัญหาเหมือนเดิมอีกไหมเราพยายามสอดพยายามส่องนะก็รู้สึกว่าเราแอบสืบแอบส่องหนักมากๆเลยอะว่า ในเรื่องที่มันเคยเป็นอะซึ่งตรงเนี้ยแต่ละคนนะแตกต่างกันไปเราพยายามที่จะสืบจะส่องจะไปหาข้อมูลมาให้ได้ว่าเขายังทำพฤติกรรมเดิมอยู่ไหมสถานการณ์มันยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วก็รู้สึกว่าคือเราพยายามข่มจิตข่มใจมันเหมือนมีด้านมารกับด้านนางฟ้าด้านนางฟ้าก็บอกว่าอย่า ไปเชื่อเสียงของตัวเองที่มันแบบกำลังใส่ไฟหรือเสียงคนรอบข้างที่บอกอย่างนั้นอย่างนี้ อีกใจนึงก็แบบว่าโอเคเราต้องมั่นคงต่อความรักแต่ตาเราก็แบบแอบสืบแอบส่องว่าใช่ไหมนะเขายังเป็นอยู่หรือเปล่าที่นี่มันก็เลยทำให้เกิดความสับสนนะคะว่า มันจะยังไงดีนะมันจะแบบจะเชื่อดีไหมหรือว่ามันจะยังแบบ ไว้ใจไม่ได้ดีอะไรประมาณนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับเราบ้างนะ คิงถือไม้เท้าเดอะมูนเอาจริงๆอ่ะเขารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเขาพร้อมที่จะมาลงทุนลงแรงกับเราใหม่เขาพร้อมที่จะ เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะแต่เขาพร้อมที่จะเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนความสัมพันธ์นี้ไปต่อให้ลึกๆในใจเนี่ยมันก็แอบมีความก็รู้สึกว่าภาวะไม่ค่อยแตกต่างกันเขาเองก็มีความวิตกกังวลเหมือนกันในลึกๆภายในใจแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะเหมือนแบบ โอเคไม่เป็นไรสิ่งที่เขาต้องการคือความรักความสัมพันธ์นี้กลับมามั่นคงเหมือนเดิมมันก็มีความพยายามข่มจิตข่มใจอยู่ในนั้นดูนะคะแต่ว่า มันก็แอบมีความแบบ กังวลเบาๆเหมือนกัน เรารู้สึกไงกับเขานะคะ โอ้5ดาบ1เหรียญเนี่ยมันเป็นความคอนฟ lict ที่เกิดขึ้นหรือความขัดแย้งภายในใจแล้วรู้สึกว่า มันเหมือนหัวที่แบบมันยุ่งเหยิงอะนึกออกไหมว่าเราคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นเต็มไปหมดเลยทุกอย่างเราเอามาเชื่อมโยงจับอันนั้นโยงอันนี้จับอันนี้คู่กับอันนั้นมันจะเป็นยังไงได้บ้างคือเต็มสมองไปหมดรกเต็มสมองแต่ว่าลึกๆก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่เติมเต็มกันได้ใหม่ มั่นคงกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีความแบบ ขัดแย้งสองขั้วสองด้านนะคะ อนาคตจะเป็นยังไงคะ โอเค3ถ้วย เด็กถือเหรียญแล้วก็ <laughs> ห้าไม้เท้าคือก่อนมีความรู้สึกว่ามันจะมีความกลมเกลียวกันมากขึ้นมีความพยายามที่จะเหมือนแบบ มาเป็นทีมเดียวกันแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้แบบ ไปใช้เวลาร่วมกันได้ไปสวีทกัน มีความรู้สึกที่แบบ มีความจริงใจมอบให้กันแต่มันก็ยังมีมันก็เหมือนกับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แบบความคิดนั้นน่ะเดิมๆอ่ะมันผุดขึ้นมามันก็จะมีคนที่นำเรื่องเดิมอ่ะมาถกเถียงทะเลาะกันได้ใหม่แต่รวมๆแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นช่วงจังหวะที่ต้องใช้เวลาในการที่เยียวยาสิ่งเก่าที่มันเคยเป็นประเด็นอ่ะมันไม่ง่ายที่จะลืมมันไปหรือว่าจะก้าวข้ามแต่ก็ยังเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านมันไปพร้อมกันนะก็เป็นกำลังใจให้กับทั้ง3สถานะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะ Subscribe ค่ะกดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปความรักประจำเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ